สวัสดีค่ะ แอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะสวัสดีกะนี่ไง มีคนถามว่าครูเอหายไปไหนเพราะว่านั้นถ่ายแต่น้องแบมเนาะถามว่าแม่เอหายไปไหนบ่ได้หายไปใส่พี่น้องเมื่อนั้นครูเอไปกินข้าวกันเลยน้องแบมก็ถือยางมารถก่อนซื่อๆก็อยู่นำกันคือเก่าไปไหนก็ตัวติดกันนะคะ
เอื้อยเป็นเอื้อยต้องเรียกเขาว่าเอื้อยนะ
เป็นเอื้อยปะคะ
ต้องต้องเรียกเขาว่าเอื้อยอะไรลองเรียกสิ
เอื้อย
บอแมนเอื้อยเรียกสิ
หนูเรียกไม่เป็น
ลองเรียกเอื้อย
เอื้อย
เออหลังเวลาเอื้อนเพื่อนนั่นเพื่อนสิหันดิ
เออ <laughs>
แล้วเรื่องน้องแบมเขาเชิดใส่นะคะเขา
เออ
ถ้าเอิ้นเอ้ยเพื่อนสิหันโหลด
เออ <laughs>
รู้สึกอยู่อ่ะ
เป็นยัง
น่ารัก
ซอนแรงอยู่นะเดี๋ยวหันไปหาซอนเดิน
หันไปเลยบอ
บ่ได้เดี๋ยวช่องโดนปิดก็จะหันไปคนเดียวก็พอ
เอ้
เว้ยแต่หันไปจะอีกุ้ง
ย แม่แม่ชอบดูแบบนี้ ชอบดูน้องแบมเบาซื้อก็ชอบ ยิ้มอย่างเดียว
มันมันหน้า
อะไรนะครู
มันหน้า
เอ๊ะ
ถ้าว่ามันนานนี่นะ
กำลังแก่นะฮะพ่อฮัก เอ ทู บ
พ่อฮักเอ
ี
ทู บี
เอ ทู บี นี่ย่อมาจากอะไรครับครู
A กับบอมแบมไง
อ๋อ
A แล้วก็บอมแบมจริงๆอ่ะมาลัยพวงเนี้ยครึ่งหนึ่งเป็นของฉันครึ่งหนึ่งเป็นของอีบอม
อืม
ส่วนของอีแบมอยู่ตรงนี้
<laughs> อยู่ตรงคอ
<laughs> ตรงคอแล้วก็ขอบคุณบ้าขอบแม่ฮักพี่เต้าหยือเหรอ
ค่ะพี่พี่ฮักของพี่อยู่
พี่ฮักของพี่หยือก็คือ
อยู่เต็มคอเลยวันนี้มี
พี่หยือก็เป็นแฟนเก่าครูเอนี่แหละแต่ไม่อยากจะพูดแต่พูดไปแล้วน้องเขาจะเสียหายเพราะว่าแฟนคลับน้องกำลังเยอะ
<laughs>
ก็แฟนเก่าทำไมล่ะเออ
เออ อยู่หลาย อยู่หลายคนอยู่หลายคอมากเลยพี่หยือนี่วันนี้นี่
พี่หยือน่ารักสมควรได้พี่หยืออ่ะพี่หยือน่ารัก
ใช่น้องน่ารัก
ใส่เลย
เต้าหยือน่ารัก
เขาบอกว่าพี่เขาให้คนที่แบบดูแลพี่หยือวันที่พี่หยือไม่สบายอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
พี่หยือน่ารักแล้วแล้วอีกพวงหนึ่งของใครนะ
ของพ่อฮักอีกคนหนึ่งแต่ไม่รู้ชื่อ
เขาไม่บอกเหรอ
หนูไม่ได้ถาม
ฮะ
หนูไม่ได้ถาม
โอ้ได้ค่ะ
อ้าว
ก็ถามเดี๋ยวก็ถามก็
เอา หนูกับบอกล้าถามเนาะ
ก็ถามใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ขอบคุณไง
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้โพสต์ขอบคุณถามเลยเขาให้เรามาเนี่ยต้องถามนะ
หนูก็ยานว่าเสียมารยาทจิมาถามชื่อผู้ใหญ่อีหยัง
พอซื้ออะไรคะโอ๊ยภาษาถามชื่อ
ไม่ก็บอกว่าเดี๋ยว ก็ขออนุญาตก่อนไงก็ขออนุญาตถามถามชื่อว่าหนูเผื่อเผื่อหนูจะได้ขอบคุณหรือว่าคุณคุณพ่อไม่อยากให้ออกออกนามอะไรแบบนี้
เออ
น้องแบมก็ถามไปเลยเอาก็ขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะเต็มตะกร้าวงใหญ่มากแต่นี่นี่เห็นน้องได้นี่แบบก็มองไปเลยนะก็ดีใจกับน้อง ก็ดีใจด้วยกับทุกคนแหละ
หนูก็ดีใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ก็จะมีเรื่อยๆแหละ
หนูเห็นพี่หนูเห็นพี่เป้าเอิ้นเนาะหนูให้พี่เป้านั่นนี่เอานี่ค่ะ
พี่เป่าก็น่ารักโมเมนต์น่ารักมื้อเช้า
หนูให้พี่เป้านั่นเฮ็ด
มาลัยพี่สุ
หนูให้พี่เป้านั่นเฮ็ดมาลัยพี่ยื้อให้หนู
อืม
แม่นบ่บัดนี้หนูก็พี่เป้าเอิ้นหนูหนูก็เลยคิดว่าพี่เป้านั่นเอามาลัยพวงนั้นมาคล้องให้หนู มาลัยพี่ยื้อนั่นมาคล้องให้หนูหนูคิดว่าจั่งซี้หนูบ่ได้คิดว่ามันสิเป็นของผู้อื่น
เอ้ยรถมานั่งรถไหน ลืมกูเลยเนาะ
เออ มีเบาะละไปล่ะ เขาล็อกไว้ให้อยู่บ่หอม
ต้องล็อกตัวเพราะว่ารถใหญ่ดิ
ล็อกเขาไล่เบาะแล้วเรียบร้อย
ล็อกค่ะ ล็อกขาค่ะ
เออ
เป็นบ้า
เป็นหยังก่อ
เป็นบ้าก็ต้องล็อกขาค่ะ ล็อกขาไว้บนรถค่ะ
คันหนูลงมาหนูสิมีหม้องนั่งบ่
มี
นี่ก็รถคันใหญ่ไม่ใช่รถคันเล็ก
เหลือด้วยเบาะหนึ่งอ่ะ
อืม มันไม่มินิบัสนะหนู
บรรยากาศถ่ายเช้านะคะ แต่ว่าลงลงช่วงประมาณเย็นเย็นบ่ายสาม
อ้าวไม่ลงตอนนอนอ่ะ
ไม่หนูเดี๋ยวหนูนอนหลับไงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่ได้เปิดรายได้
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะสอน
ไม่ครูแล้วก็ช่วงเช้าไม่มีคนดูช่องแอน
ทำไมอ่ะ
ของแบมอะลงช่วงบ่ายสามคนดูเยอะ
เยอะเหรอ
ใช่
ไม่เราควรจะบอกพิธีพิธีพิธีล็อกให้ ซอนด้วยเดี๋ยวจะบอกพิธีล็อก ล็อกล็อก ก่อนลงคลิปก่อนลงคลิปมาล็อกก่อนล็อกทุกอย่างล็อกปุ๊บ แล้วก็ลงรายได้แล้วก็ลงรายได้แล้วก็ไปขีดขีดได้ยัง ขีดได้ยังอ่ะพอขีดเสร็จปุ๊บเราให้หมดหมดเป็นต้องล็อกก่อน
ขีดแล้ว
เพราะว่าหนูเอาไว้แล้วหนูก็สิหลับ
รับมื้อนั้นพี่แอนก็รับ อันลงลงคลิปปีมอ่ะพี่แอนนอนหลับตื่นมาห้าพันนู่นวะ
นึกว่าเอเรียลที่ไหนได้มองไปอ้าวหิน
คันได้รับนี่รับอีหลีหรอเด้
โขดหินพี่เอ
บ่เคยได้ลงเซเว่นให้เขาจ้าเทื่อมื้อนั้นตื่นขึ้นมาแบบ
ในห้องน้ำไหลอยู่
หิวน้ำแห้ง ตั้งใจว่าสิลงเซเว่นไปซื้อน้ำกินนะ
นี่ไง นี่ไง
เปิดแล้ว
เป็นเรื่องนี้ ลูกสาวกูเนี่ยหอมชุลี่ท่านได้อาบอยู่ จะเฝ้าอะไร
รอแบ็คพอดี ได้
เอามาสองห้องได้ล่ะ
คลิป นี่แหละค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตลงตอนเย็นๆนะคะ
ช่วงบ่ายๆบอก
ช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสาม
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่แกะมาอะไรช่วย
อืม
ไหลกระเป๋าแห้งมือนี่
บอจ้าสามพันที่แกเนี่ยจะเอาเงินสามพัน
กระเป๋ามาไล่ไอ้โบอีก
ค่าแก
อันใด
กระเป๋าอะไรก็บอกลืมเอาโชว์ว่ามาเอาก็เอาไว้นั่นแหละ
บ้านมาเพิ่นสิเอาอีหลีได้ หายามใดมีแต่ว่าเอามาหยัง สาระแหน่ว่าซั่น
อืม
อย่ามั่นบอก
อย่ามัน
อย่ามั่น
<laughs> โอ้ยพี่สั้นก็รู้
นี่ก็บอกแล้วถ้าเกิดแบบมีแบบได้ช่วยเหลืออะไรอีก ถ้ามีมาให้อีก ก็จะไม่เล่นด้วยเลย
อะไรนะ
อุ้ยอะ
ถ้าเกิดมีการได้ช่วยเหลืออะไรกันเกิดขึ้นแล้วเอามาให้อีก นี่ก็จะไม่เล่นด้วยเลย ไม่เล่นกับแบมเลย
อุ้ย
เขาบอกว่า
เล่นกับหนูหน่อย
เขาบอกว่า
หนูบ่ฮู้สิให้อีหยัง
นางบอกว่านางปรึกษาฉันแล้วฉันบอกว่าแล้วแต่เลยถ้าเกิดพี่เขาไม่เอาถ้าเกิดพี่เขาไม่ไม่เอา ไม่มีใครเขาอยากเอาของที่เขาเขาทำให้เธอเขาเต็มใจบอก ก็แค่ซื้อน้ำว่าอย่างเงี้ยซื้อน้ำซื้อขนม
ไม่นี่แบบว่าอยากอยากทำให้น้องไงก็เต็มใจทำนั่นแหละ ทำทำอะไรก็ช่าง ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เต็มใจก็ไม่ทำหรอกเนาะครูเนาะเออนั่นแหละก็แค่นั้นเอง
ไม่ทำใช่ทุกคนแหละ
แบบก็รู้อยู่ว่าน้องน้องอยากอยากอยากตอบแทนน้ำใจแต่ว่าอยากให้น้องมีมากกว่า เพราะว่าเออก็อยากอยากให้มีเก็บ อยากให้แบบได้ส่งไปให้คุณยายเนาะเห็นคุณยายแล้วก็
เก็บเห็ดเด้โทรไปหาเมื่อกี้เพิ่นเก็บเห็ดอยู่
อือ บอกป้าคือแข็งแรงไปเก็บเห็ดแท้
เก็บเห็ดกับอันอีบอม
แต่เพิ่นมักเด้ผู้เฒ่าจั่งซี้เนาะมักมักไปมักไปหาแนวอยู่แนวกิน
พี่เหมียว
ถ้าเราบ่ได้ไปเราสิเป็น บ่สบาย
อืมเป็นกระวนกระวายโลดเป็น
น้ำไหลบักแห้ง
มันยามเฮ็ดปวกออกไปตั้งแต่เช้าๆพู้นเด้
บอยหอมมันไปอาบก่อนนั่น
ไปตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองพู้น
ครูอะไรนะครูบอกว่าอะไร
เดี๋ยว
ย้า
ยังไงนะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ไอแอนอัด
นบ่ทันเขา
เอาว่าวต่อเอาว่าวว่าวว่าว
ไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวแอนไปอาบน้ำนี่แหละได้เวลาแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องพามาเบิ่งซื่อๆว่า
บอกคุณเพียรบอกให้มาเบิ่งช่องต่อ
แม่ แม่ก็อยู่กับลูกนะคะ ไม่ได้ไปไหนที่คนถามว่าแม่เอไปไหนอะไรแบบนี้ไม่ได้ไปไสค่ะตัวติดกันตลอด
เออบอกล้างเธอเขาอาจจะไป
น้ำค่อยบักหลาย
เออ
ขี่เออเอา
เออไปคลิป แวบเดียวเองนะคลิปนั้นน่ะคือนั่งนั่งไม่ได้ตั้งใจถ่ายแบมด้วยซ้ำวันนั้นซอนซอนถ่าย
ใช่ ไม่ใช่จะแล้วจะให้ไปยืนอยู่ในห้องน้ำด้วยกันบอก
นี่แหละค่ะก็อยู่ด้วยกันตลอดตัวติดกันไปไหนไปด้วยกันกินข้าวนอน
ถ่ายให้หนูเหมือนมือ
นอน นอนฮะยังเกาะ
ถ่ายให้หนูเหมือนมือ
ให้เห็นหนูบนมือ
อย่ามั่น อย่ามั่น
โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ไปไปดูช่องช่องช่องซอนต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องซอนมาถ่ายต่อ
อ่าแบมฝากก่อนให้แบมฝาก
อ่ะให้น้องปากด้วย
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาหลายๆเป็นกำลังใจให้ช่องพี่แอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแบมด้วยนะคะ กับครูเอด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามนะคะ แล้วก็ ตอนนี้จะหนึ่งหมื่นคนแล
เล้ิศคอมเมนต์หลายๆเด้อพี่น้องคอมเมนต์หลายๆ
ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
บาย